ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับบ่าวเจดโคขุนไทบ้านนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ พ่อเฒ่านะครับเกือไก่นะครับ บรรยากาศ ฝนตกนะครับ ฟ้าครึมๆแม่ใบเล่นะครับนี่ ข้างหลังเพิ่นก็จะเป็นลูกลูกสาวเพิ่นนะครับ น้องหยกมณีนะครับ นี่นะครับมี เป็ดมีไก่นะครับ เลี้ยงไว้ นี่ครับ อาหารก็จะเป็นนี่นะครับ ของ แม่ใบเล่ก็จะเป็นหญ้านะครับ ตัวนี้ พ่อเฒ่าเกี่ยวไม้นะครับ เกี่ยวไม้ บ่ได้เอาออกคอกนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ทรงคือสิฝนตก ย้านฟ้านะครับ นี่ครับผม เอาไปผสมมาแล้วนะครับ แต่บ่รู้ว่าจะติดบ่นะครับ ก็ค่อยมารอลุ้นกันนะครับ เบิ่งเบิ่งคอกก็แฉะแห้งนะครับนี่ ครับผม ยังผอมๆอยู่นะครับ ยังจ่อยๆอยู่ แม่ใบเล่ รอลุ้นกันนะครับ ว่าจะติดบ่นะครับ ผสม ควายพ่อพันธุ์คุ้มฝูงในบ้านนี่แหละครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกนะครับ น่าจะเข้า ฤดูฝนเต็มโตแล้วนะครับ ฝนเริ่มมาแล้ว ปีนี้ก็น้ำ เต็มกันนานะครับ ฝนดีครับ มื้อนี้ก็เลยบ่ได้เอาออกนะครับ มาเบิ่งนี่นะครับน้องหยกมณีนะครับ ลูก ลูกสาวแม่ใบเล่นะครับ กำลังดื้อนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ